เคลื่อนไหวล่าสุด ‘จีซู แบล็กพิงก์ ฝากถึง ‘ลิซ่า’ ปิดตำนานวงแตกค่ะ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมานั้น คิมจีซูสมาชิก แบล็กพิงก์ ได้แชร์รูปภาพของสี่สาว แบล็กพิงก์ ครบวงบนโซเชียลมีเดียของเธอ นอกจากนี้เธอยังติดแท็กบัญชีทางการของสมาชิก แบล็กพิงก์ แต่ละคนพร้อมกับติดอีโมจิรูปหัวใจอีกด้วย พร้อมกับโพสต์ภาพของจีซูถูกตีความว่าเป็นการเฉลิมฉลองต่อสัญญาระหว่าง แบล็กพิงก์ และ วาย จี Entertainment ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อภาพที่เธอโพสต์นั้นเป็นภาพวันแรกของวงการของพวกเธอทั้งสี่คน มันจึงสื่อถึงความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ในการทุ่มเทพลังกายและพลังใจเพื่อสร้างสรรค์ผลงานดีๆให้แฟนๆได้รับชม ทางนี้ทาง วาย จี Entertainment ก็ได้ประกาศว่า หลังจากพูดคุยกันอย่างรอบคอบและบนพื้นฐานของความไว้วางใจที่แข็งแกร่ง เราได้ลงนามในสัญญาพิเศษสำหรับกิจกรรมกลุ่ม แบล็กพิงก์ เรียบร้อยแล้ว และสาวๆ แบล็กพิงก์ วางแผนที่จะตอบแทนความรักของแฟนๆทั่วโลก ผ่านทางกิจกรรมระดับโลกของพวกเธอ รวมถึงการเปิดตัวอัลบั้มใหม่และทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกครั้งใหญ่ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนจากทาง วาย จี อย่างสุดหัวใจ สำหรับ แบล็กพิงก์ ยังเปิดตัวในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบหก ด้วยเพลง บูมบายา และ ไวท์เทิล ก่อนที่จะจากกันนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังและกลายเป็นไอดอลระดับโลกในปัจจุบันค่ะ